เมนูอาหารน่ารับประทานหลากหลายมากๆเลยค่ะ แต่ละเมนูก็จะมีดอกไม้ผสมผสาน ซึ่งเป็นดอกไม้ที่กินได้จริงๆ อยากจะเชิญชวนทุกท่านแวะมารับประทานอาหารเมนูที่น่าสนใจผสมผสานไปด้วยดอกไม้ที่กินได้ที่ The Garden Coffee Shop ชั้น 5 โรงแรม Friday ค่ะ